ความรักนะฮะชาวราศีสิงห์นะฮะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะเรื่องแรกครับคือคนที่โสดนะครับในช่วงนี้มันมีมุมดาวที่เรียกว่าพบเจอคนที่มีรูปร่างนะครับออกจากทุ้มๆผิวขาวๆแล้วก็มีเรียกว่าพูดคุยนะค่อนข้างจะถูกคอกันแล้วก็พูดคุยอะไรพอที่จะคุยเรื่องเดียวกันได้มากเป็นพิเศษนะครับคนโสดในช่วงนี้ใครที่เข้ามาต้องเรียกว่า save ตัว save กาย save ใจนิดนึงเพราะว่าบางทีเขามาแบบเชิงรุกเลยนะพอรุกมากบางทีเราก็ตื่นตระหนกนะฮะจริงๆคนราศีสิงห์จะว่าไปแบบเป็นคนชอบรุกมากกว่านี่รุกมากกว่าคือถ้าจะจีบใครหรือว่าจะ control ใครหรือว่าจะเขาเรียกชอบ control สถานการณ์นะครับควบคุมสถานการณ์มากกว่าที่จะให้ใครมาควบคุมสถานการณ์เราฉะนั้นถ้าใครจะมาสั่งอะไรเราใครจะมาใช้อะไรเราหรือว่าใครจะมาเลือกเรานะครับแล้วให้เราทำอะไรอยากให้เราเป็นแบบไหนอันนี้เราอึดอัดนะฉะนั้นคนราศีสิงห์ใครที่จะเข้ากับคนราศีสิงห์ได้ต้องเรียกว่ามีความให้เกียรติกันให้เกียรติกันและกันนะครับพอสมควรหรือบางทีอาจจะผ่อนให้ชาวราศีสิงห์นะเขา control นะครับชีวิตบ้างให้เลือกอะไรบ้างคือถึงจะอยู่กันได้ยาวแต่ถ้าไป control ชีวิตแล้วก็ความคิดของคนราศีสิงห์มากเนี่ยอยู่ไม่ได้นานหรอกเพราะว่าสิงห์เขามีความเป็นผู้นำแล้วก็มีแนวความคิดนะครับมีสไตล์ของตัวเองฉะนั้นจะมาผูกให้ คนราศีสิงห์ต้องแต่งตัวแบบนี้ไปที่นั่นกินแบบนี้ต้องคิดเหมือนกันฟังเพลงแบบเดียวกันอะไรอย่างนี้นะโอ้อยู่ไม่ได้นานเดี๋ยวพังนะครับเชื่อดิว่าคนราศีสิงห์เขาชอบที่จะมีโลกส่วนตัวแล้วก็ชอบที่จะมี ชีวิตที่มีความคิดของตัวเองนะครับฉะนั้นในช่วงนี้มุมดาวมันมีคนโสดเนาะมีโอกาสที่ได้พบเจอนะครับแล้วก็คนที่เข้ามานี่ อาจจะคุยเยอะหรือว่าจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ายังเป็นช่วงที่ยังอาจจะมีคนเข้ามาเพิ่มนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังถ้าจะต้องตัดสินใจอะไรในช่วงนี้ผมว่าต้องรอ choice มาก่อนดีกว่าหรือว่าคุยทั่วไปก่อนนะครับต่อมาเรื่องคนที่มีคู่อยู่แล้วบ้างนะฮะในช่วงนี้มุมดาวมีความสุขในการที่จะแก้ปัญหาร่วมกันมากขึ้นเผลอๆมีดวงที่จะทำอะไรร่วมกันยกตัวอย่างอาจจะอยากซื้ออสังหาอยากซื้อยานพาหนะ หรือบางคนอยากใช้หนี้ให้หมดเร็วๆอะไรประมาณนี้ก็ได้นะ เรียกว่าอยากมีฐานของครอบครัวนะครับหรือฐานของความรักหรือพัฒนาการความรักที่มันดีขึ้นสูงขึ้นนะแล้วก็พื้นดวงในช่วงนี้นะครับมีโอกาสที่จะไปไหนมาไหนร่วมกันบ่อยขึ้นนะแล้วก็มีดวง ที่ต้องระวังข้อหนึ่งนะมันอาจจะมีการแบบนัดหมายแล้วแล้วก็ต้องเปลี่ยนการนัดหมายหรือเปลี่ยนโปรแกรมเปลี่ยน ตารางนัดหมายอะไรเงี้ยนะครับในช่วงนี้บางทีมันอาจจะมีงานแทรกงานด่วนอะไรเข้ามาเพราะฉะนั้นระยะนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือการนัดหมายแบบหลวมๆนิดนึงบางทีอาจจะเผื่อเวลานิดนึงอะไรแบบนี้นะเพราะว่ามันจะได้ไม่ตึงเกินเนื่องจากคนราศีสิงห์ในช่วงเดือนนี้ภารกิจหน้าที่การงานก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีอาจจะเป็นคนที่แบบ ใช้ไหว้วานนะครับอะไรเราทำงานแบบนอกเวลาเนี่ยเดี๋ยวเวลาทำอะไรนอกเวลาแล้ว ถ้ามันต้องมีการนัดหมายมันจะกลายเป็นว่าเราไปไม่ทันนัดนะครับฉะนั้นในช่วงนี้ถ้ายืดหยุ่นโปรแกรมนิดนึงถ้าจะเป็นไปได้นะหรือว่านัดหมายกันแบบ หลวมๆนะจะว่าไปนะฮะแล้วก็มีจุดหนึ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงนี้คือคนเข้ามาในชีวิตครับใครที่มีชีวิตคู่อยู่แล้วอาจจะมีใครที่แบบแหมอยากมาแทรกอยากเข้ามาคุย ไม่ทางเราก็ทางเขานะฮะเพราะฉะนั้นถามว่ามันจะมีปัญหาอะไรยืดยาวไหมคงไม่ฮะในว่าในพื้นดวงมันจะเป็นปัญหาที่แบบจบ เหมือนก็จบเป็นตอนๆไปนะครับมันไม่ใช่อวสานนะครับฉะนั้นช่วงนี้ถ้าใครเข้ามาก็อาจจะมีดราม่าเล็กๆหรือไม่ก็แบบอาจจะมีปัญหาคนแฟนเราจับผิดอะไรได้บ่อยหน่อยอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังถ้าใครที่เข้ามาในชีวิตของชีวิตคู่ของเราแล้วก็ของแฟนเขาเนาะแล้วก็ต่อมาครับในช่วงนี้มุมดาวที่เกี่ยวข้องนะฮะบางคนแบบอยู่คบหากันมานานอยากจะแต่งงานนะครับในช่วงนี้มุมดาวยังไม่ชัดเจนในเรื่องของการแต่งงานแสดงว่าไม่ใช่เขาว่าไม่ชัดเจนคือแต่งไม่ได้นะถ้าแต่งมันจะมีอุปสรรคถ้าแต่งมันจะมีปัญหาหลายอย่างแต่ถ้าไม่แต่งก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็จะไม่ต้องเจอหรือถ้าไม่รีบร้อนก็เบรกไว้ก่อนถ้าไม่รีบร้อนผมว่าช่วงปลายเดือนนี้ดีกว่าไอ้ปลายปีนี้ดีกว่านะฮะหรือว่าจะปีหน้าก็ได้นะครับทีนี้คนราศีสิงห์นะครับในระยะนี้มุมดาวเกี่ยวพันกับเรื่องของ ความรักนะครับมีดวงที่แบบตัวติดกันนะฮะบางทีอาจจะแก้ปัญหากันและกันได้หรือว่าบางทีอาจจะต้องไปไหนมาไหนร่วมกันหรือบางทีอาจจะต้องเรียกว่ามีค่าใช้จ่ายหรือว่ามีการผ่อนชำระอะไรบางอย่างซื้อของบางอย่างแล้วมีอารมณ์ของการแชร์กันอะไรแบบนี้นะฮะฉะนั้นช่วงนี้มุมดาวความรักก็เรียกว่าสดใสเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับใครที่มีบุตรช่วงนี้แฮปปี้มากเลยนะครับความรักในมุมของ ลูกเรานะครับในช่วงนี้เด่นนะเพราะฉะนั้นก็ทำให้เรามีความสุขหรือว่าจะเป็นเรื่องของการงานโบนัสการเรียนหรือว่าการสอบนะครับบางคนอาจจะเป็นการย้ายโรงเรียนใหม่อะไรแบบนี้นะครับเรียกรอยต่อของความรักที่มีต่อลูกนะครับช่วงนี้เราก็อยู่ใกล้ชิดลูกแล้วก็แฟนจะดีมากๆครับในช่วงนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายในช่วงนี้จะสูงเลยทำให้เรียกว่าแบบทะเลาะกันหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายได้นะครับใครจ่ายใครไม่จ่ายควรอยากซื้อแบบนี้แต่ว่ามันแพงสเปคเหลือลงมาหน่อยได้ไหมคือมันหงุดหงิดเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับในช่วงนี้มันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่สุดคุณกลบหรือว่าปิดหรือว่าหาวิธีแก้ปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายได้อะไรก็ทำให้เราแบบมันทำให้ทะเลาะกันได้แรงนะครับเท่ากับปัญหาที่มาจากค่าใช้จ่ายเนาะและประการต่อมาฮะในคนราศีสิงห์นะครับในช่วงนี้มุมดาวแห่งการยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับมันโดดเด่นเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าจะบริหารเสน่ห์1ยิ้มแย้มแจ่มใส2เรียกว่าแต่งตัวตามสไตล์ตัวเองนะครับช่วงนี้อย่าไปก๊อปปี้ใครนะบางคนแบบ มี เทรนเขาแบบนี้ก็จะพยายามก๊อปปี้นะครับผมว่าในช่วงนี้มุมดาวของการเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างเด่นฉะนั้นอะไรที่มันเป็นตัวของเรานะครับ present แสดงออกมานะบางทีมันจะทำให้เรื่องงานเรื่องความรักเรื่องความจริงใจอะไรมันออกมาชัดเจนมากกว่านะครับฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ยิ้มแย้มแจ่มใสแต่งตัวนะครับลุคที่จะทำให้คนแบบดึงดูดใจมากที่สุดนะครับคือลุคที่เกี่ยวกับ ความก็เรียกว่า สบายๆนะครับเพราะฉะนั้นแต่งตัวสบายๆของเรานะไม่ใช่สไตล์สบายๆของคนอื่นกันนะเพราะเขาว่าการแต่งตัวสบายๆของแต่ละคนก็แตกต่างกันนะครับนี่ดวงเราเพราะฉะนั้นอะไรแต่งตัวสบายๆของดวงเราเนี่ยจะทำให้ขอความรักมันเด่นแล้วก็มีแรงดึงดูดที่ดีขึ้นครับโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนโชคดีมีความสุขนะครับความมีชี เขาเรียกว่ามีความราบรื่นในชีวิตคู่ครับสวัสดีครับ